ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปล่อย เท ทิ้ง ระบาย หรือทำให้วัสดุอันตรายตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดลงสู่ที่จับสัตว์น้ำ ข้อที่สอง การกระทำใดๆ อันทำให้สัตว์น้ำในที่จับสัตว์น้ำมึนเมา ข้อที่สาม ปล่อย เท ทิ้ง ระบาย หรือทำให้สิ่งใดลงสู่ที่จับสัตว์น้ำในลักษณะที่เป็นอันตรายแก่สัตว์น้ำ ข้อที่สี่ ทำให้ที่จับสัตว์น้ำเกิดมลพิษในลักษณะที่เป็นอันตรายแก่สัตว์น้ำ หากผู้ใดกระทำการอันฝ่าฝืนข้อกำหนดนี้ต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ สามแสน บาท ถึง ห้าแสน บาท พระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฐานความผิดในมาตรา ห้าสิบแปด และบทกำหนดโทษในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ มีผลบังคับใช้ทั่วราชอาณาจักร ธรรมรัตน์ขจรชัย รายงาน จากชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนคร ด้วยความรักและห่วงใยจากโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนคร